เจอราร์ดต่อครับเจอราร์ด ไหลมาที่ Fekir งัดมาแล้ว อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหน เรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคน การันตีความปลอดภัย ไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มี rate หลายราคาให้เราเลือก ลดราคาจัดเต็ม 40% ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เราก็เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้ก็มาลองนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับ เจอกับแมนยูนะฮะ โอ้โห 1,86,000 ถ้วยเลยฮะ เจอกับแผน 4-3-3 Holding โอ้มีโอซิมเฮนยืนหน้าเป้าเลยนะ ผมก็ 4-1-2-1-2 นาโร่ครับ อยากลองเล่น Fekir นะ ซื้อ Fekir มาลองเล่นหน่อยนะครับ ถูกและดีนะครับสำหรับ Fekir speed ต้นก็พอใช้ได้นะฮะ โอซิมเฮนไหลมาให้คาซิมิโร่ คาฟู แรดฟอร์ด คาฟู อีกแล้ว ไหลมาแรดฟอร์ดตอก แรดฟอร์ดงัดมา อ้าว เดอริก อะไร โอ้โหจาน จะรอดอยู่แล้วเนี่ย งัดมา โอ้โห ดีนะรอดไป โอ้โห ฟิมปอง ยืนคู่กับชวัยครับ ชวัยมันตัวสูงกว่า โดนเลยฮะ ลูกมงลูกนี้
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper.
ง่ายดาย
He makes a good save to start with, but where are his defenders following in?
โอ้ โหดูดินะ ส่วนสูงมันสู้กันไม่ได้ ซาวิก แรดฟอร์ด โอ้โห แรดฟอร์ดตอกอีกแล้ว แรดฟอร์ด งัดมา มาเตอุสเอาบอลมาได้ฮะ เฟอร์เกีย ไหลมาที่คาโตนา เอา ลูซิโอ ซาวิก ไหลมาให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด ซาวิกตอก เอาแย่งกันนะ เอาโห ติดวันได้ โดนเปิดมุมครับ เปิดมาที่เจอราร์ด เอาเจอราร์ด กดกระโดดไม่กระโดดฮะ เปิดอีกทีฮะ มาเตอุส อ้าว ดีนะมาเตอุสยังได้อยู่ ดีนะมาเตอุส เอา ติดชวายฮะ คาซิมิโร่ ไหลกลับมาให้เฟอร์นันเดส ชวาย โอ้โห รอดไป เฟอร์เกีย โอ้โห จะดึงบอลดึงไม่ทันฮะ มาเตอุส เฟอร์เกีย มาเตอุส โอ้โห คาฟู ไหลมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดตอก โอ้โห เสียทรงเลย เจอหักปีกแล้วปั่นฮะ เรียบร้อยเลยฮะ โคตรตึงเลยครับ
Here's the replay.
คนคนนี้
Goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, and it's a great finish.
โอ้โห
He holds.
มาเตอุส
Nabil Fekir.
Fekir ไหลมาที่เอบัปเป้
Appear plentiful.
เอบัปเป้งัดมาแล้ว คันโตน่าโอ้โห
To
เอาจนได้นะครับคันโตน่า
and give them hope that they can turn this round.
เปิดมาสวยครับคันโตน่าก็เก็บได้เหมือนเดิมครับ
Well, as you can see, he gets there first, he makes good contact with the ball and finds the back of the net.
จบ จบเหมือนเดิมจบจบ
That's a decent header.
ใครวะนะ ตุลาม
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
เอา ก็โยกอย่างนั้นน่ะโอ้โห
To blow the whistle that time. Free kick it's going to be. Here it is now, a substitution.
งัดมาแล้วเดอริกอ้าวได้อยู่
Sure nothing came of it.
ใครเก็บบอลมาได้นะตุลาม
Casemiro.
คาซิมิโร่ไหลเข้าไปครับ คาฟู
Difficult to stop him.
งัดมา โอ้โห
Well, they're really in the mood here.
วัดกิน
Can they be stopped?
เรียบร้อยเลยมันไม่น่าเข้าด้วยลูกนี้
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
จะ ว่าฟุกหรือเปล่า
Perfectly placed, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
โอ้ โห
It's a lovely goal.
เดี๋ยวเป้โอ้โห
Making the substitution now.
ยับเลยตอนนี้ยับคันโตน่า
So back underway at 3-1.
งัดมาให้เอบาเป้ไม่ถึง เอาเอบาเป้โอ้โห
Absolutely superbly.
ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ นี่ไง
And the free kick awarded to Manchester United.
อะไรวะนะจาน ซาวิก
Well, the final whistle almost upon us, and this is not going to be an away day that lives long in the memory.
คาฟู ไหลมาแล้ว ที่และเอ้าวัด กิน
Stuart, give us your take.
โอ้โห
And it's come off the keeper.
ติโบนัว
Well, no damage done.
เปเล่ไหลมา โยกสกีมินเจกระเด็นฮะอ้าวคันโตน่าต่อครับคันโตน่าลูกเลียดไป
Reduce the arrears. You never know.
สวยงามเลยครับ
Still believe in themselves.
สุดยอดจริงๆนะลูกนี้คันโตน่า
Again, he's so hard to knock off the ball once he gets going.
สวยเกิน
Of course, the defending.
Sterling.
สเตอร์ลิงสเตอร์ลิง
Now what can they do from here?
เตอร์ ลิงเตอร์ลิงเตอร์ลิงงัดมาเดอริกโอ้โห
And the opening goal of the contest comes from Eden Hazard.
เซตอา ซาแล้วฮะ เดอริกถ้ากระโดดซะหน่อยนะเมื่อกี้ก็รอดแล้ว เรียบร้อย
Well, let's take another look now, and it's a superb cross by Sterling, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
เตอร์ลิงก็เปิดมาดี เกิน โอ้โห มันกระโด ดครึ่งตัวเลยฮะเมื่อกี้
Hazard. They couldn't maintain possession.
ไหลมาที่เอ็มบัปเป้ คันโตน่าเอาแล้วคันโตน่า
Can he get them level?
คันโตน่า
Real excitement, a
ฟรีคิกไปครับ
type of game.
เจอลูกปั่นของคันโตน่าไปฮะ
Well, just Look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going. Of course the defending could be better.
นี่ นาซา อุ๊ยไหลมากุลิตโยก โอ้โห เจอกุลิตหักปีกเขาแล้วฮะ โยกไฟ แลบเลยฮะโอ้โห
Well, I won't get tired of watching this.
เท้าไฟ
It's an outstanding bit of play. Just
มาที่บลัก ไหลมาที่มัตอุด เจอหลาดแล้วนี้เจอหลาดดึงเจอหลาดสับเลยโอ้โห เจอหลาดก็เอานะครับพี่เจอ เตะแรงนะฮะพี่เจออะ พี่เจอหักครับโยก
Well, here's the deflection, as you can see.
หลอกครับ
You can't blame the goalkeeper. He was just wrong-footed there.
เรียบร้อยนิ่มๆเจอหลาดไหลมาให้ฟิมปองงัดมาแล้วคานโตน่า โอ้โหคันโตน่า ไม่ปล่อยหลุดนะครับสำหรับลูกมงลูกนี้ ปล่อยหลุดไปไม่ได้ฮะคันโตน่า
Well, here's it again.
ฟิมปองก็งัดมา สวยครับ
He's alive to the situation. He makes good contact with the ball and he keeps it down.
โอ้ ย เข้าพอด
That's a nice headed goal.
ี เฮอร์นันเดสไปแล้วเฮอร์นันเดส วิ่งยาวๆครับเฮอร์นันเดส
10 minutes to go then.
เรามันสุดยอดแล้วแห่งความวิ่งอ่ะแห่งเรื่องของการวิ่งงัดมาแล้วไคเวิร์ดโอ้โห ลงหัวไคเวิร์ดพอดีครับ วิ่งเร็วแล้วก็ยังเปิดบอลดีฮะเตโอ ไคเวิร์ดก็จบได้นะครับลูกนี้
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is. Perfectly played.
โอ้โหแย่งมงด้วยจาก ข้างหลัง
It's a fairly simple finish in the end. It's a really...
เอาดอกบา ไหลมาที่โอ้โหตอเลสตอกตอเลส โอ้โหชนเสา รอดไปปิงปอง ให้เฟอร์เกีย โอ้โหติดมัดมา กิซิโอ
Perfectly positioned to take it away.
มาเตอุส ฟิมปองเจอลาด ต่อครับเจอลาด
Can he find the right
ไหลมาที่เฟอร์เกีย งัดมาแล้วคันโตน่า
That will do it. They've been pushing for it.
เฟอร์เกียงัดมาให้คันโตน่าครับ จบไปแล้วฮะ
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it, and it ends up with a fairly simple finish.
มงแบบ จบๆครับคันโตน่า โอ้โห วิ่งเลยไป ฮะ วิ่งไหลมาที่ตอเลสตอก โอ้โห
The keeper couldn't stop it. Real Madrid on terms.
ไม่มีใครตามทันครับสำหรับตอเลส เรียบร้อยเลย โดนโยนลูก มายังสวยเลยฮะ
Well, he wasn't going to waste this chance. 1v1 against the keeper, and he slots it away with great confidence. That's a good finish.
เฟอร์เกีย เบเป้ ไคเวิร์ดไหลมาให้บาลักไหลมาแล้วเอ็มบัปเป้สาดเลยโอ้โห คูตัวปัดไม่อยู่นะครับ ไม่มีเวลาจับบอล ฮะ
You have to ask, brilliant defending.
ใส่เลยฮะครับ
The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
นี่ไง เรียบร้อย
It's a good goal.
ตอเรส
Moments in the dying embers. Will it prove decisive here?
ไหลมาให้บ็อกเกอร์
Quarter of an hour remaining here.
เอเม่ วันได้ไหลมาที่มาเตอุสบลัก ฟิมปองครับฟิมปอง ฟิมปองดึงฟิมปองไหลมาที่บลัก เอเป้ ไหลมาที่ Fekir โอ้โหน่าจะส่งเมื่อกี้นี้อุตส่าห์วิ่งไปแล้วเอาเจอลาดโยก เจอลาดปั่นโอ้โห พี่เจิดเอาอีกแล้วนะพี่เจิด ลูกปั่นลูกเตะโอ้โห คมจัดครับพี่เจิด
Well, here we can see it again.
คิดว่าไม่ได้นะเมื่อกี้เนี้ย
Defender to create space for himself. So much work to do. Just look at the
แจ๋ว
chose to hold off the defender and still get his shot away. That's a really good finish.
ดอกบาไหลมาที่เปเล่ เปเล่ต่อครับเปเล่ดึงเปเล่เอาไง
Well, that's a tale of 4 goals in
เดลิก
3-1.
เดลิกดึงครับ มิลอนไหลมาที่วอลเกอร์ เอาเปเล่ ดอกบาไหลมาแล้วโอ้โหเสร็จเดลิกครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้า โอเคครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม